นะครับวันนี้นะครับน้องมังกรทองบุรีรัมย์นะครับมาไหว้พระเจ้าใหญ่นะครับ วัดหงส์นะครับ โอเคครับไปกันเลยครับผม ไปกันเลย ครับ
ไหว้พ่อแดง
อันนี้อุโบสถที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านี่นะครับ เป็น อุโบสถประดิษฐานพระเจ้าใหญ่นะครับ เป็นพระพุทธรูปนะครับเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับ ถือว่าเป็นองค์ แรกๆนะครับของจังหวัดบุรีรัมย์เลยนะครับ เป็นพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับผม นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับไปไหว้กันครับผมไป อันนี้เราเข้ามาในโบสถ์เลยนะครับ เข้ามาในโบสถ์ก็ด้านหน้าโบสถ์ก็จะมีการตักบาตรนะครับพระอรหันต์นะครับ นี่ครับจะมีตักบาตรพระอรหันต์นะครับ มีตักบาตรพระประจำวันเกิดนะครับ นี่ครับ อันนั้นก็คือตักบาตรพระปัจจวัคคีย์นะครับผม ไป นะครับ หน้าโบสถ์ก็จะมีการปั้นพระพุทธ สมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับพรหมรังสีนะครับอยู่ด้านหน้าโบสถ์นะครับผม ตรงนี้ก็ทำบุญเป็นเสียงท้ายนะครับ ประจำวันนะครับผมนะครับ อันนี้ตายแล้วไปไหนครับ ครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นทางฤาษีนะครับ นี่ครับจะเป็นแบบทางฤาษีนะครับ ไปไปไป
ก็มันแดงย้อยเลย
นี่แหละ ตอนนี้ก็มีเทพพนมนะครับมายืนตรงหน้านะครับ เป็นเท้าวิรูปักษ์นะครับกับเท้าโกเวนนะครับนี่ครับ ทั้งสี่ทิศ นี่ครับนี่อันนี้หลวงพ่อโตนะครับใส่บาตรหลวงพ่อโตให้รวยๆนะครับ ขอเลขก็ได้ไป นี่ครับ อันนี้เราเข้ามาในอุโบสถแล้วนะครับผม นะครับ อันนี้เป็น หลวงพ่อใหญ่นะครับพระเจ้าใหญ่นะครับผมที่ประดิษฐานองค์กลางนะครับที่ว่าปิดทองครับปิดทองคำแท้นะครับผม แล้วก็มีคณะผู้ศรัทธามาไหว้นะครับ อันนี้ช่างก็มีการปูกระเบื้องนะ นี่ครับ กระเบื้องสวยงามนะครับ นะครับ นี่เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับผม นะครับประดิษฐานอยู่ที่วัดนะครับวัดหงส์นะครับหรือวัดศรีสะแรดนะครับ อำเภอพุทธไทยสงฆ์นะครับจังหวัดบุรีรัมย์ นี่ก็จะมีพระนามนะครับเป็น พระเจ้าใหญ่มหาโภคทรัพย์นะครับนี่เกี่ยวกับทรัพย์นะครับผม นี่ก็ทำบุญต่อชะตาบูรณะพระเจ้าใหญ่ครับ ทั้งสามองค์ด้านหน้าจะเป็นองค์จำลองนะครับ มันจะองค์จำลองจากองค์ นะครับส่วน องค์กลางจะเป็นองค์จริงนะครับผม เดี๋ยวน้องมังกรทำบุญนะครับไปเดี๋ยวดูน้องมังกรครับ เราใส่ตู้เลยลูกใส่ตู้เลย นี่ลูกนี่ก็ได้ นะครับ บริจาคนะครับนี่ครับช่องนี้ลูกช่องนี้ลูกช่องนี้แล้ว นี่น้องมังกรนะครับ สาธุด้วยครับเก่งมากเก่งมากครับ สาธุทุเลยถวายพวงมาลัยปู่เลยลูก แบบนี้เลยสาธุ นะครับสวยงามครับ ดวงตาขององค์พระก็จะเป็นนิลนะครับ จะเป็นนิลดำนะครับเป็นนิลดำสวยงามมากนะครับ อันนี้เขามาแก้บนนะครับ ก็จะมาแก้บนเป็นไข่นะครับผม อันนี้เป็นรูป หล่อเจ้าวาดนะครับ ก็คือตอนที่ขุดเนี่ยก็จะขุดเจอนะครับนี่ครับ เจอพระพุทธนาคปกครับที่ขุดเจอนะครับ เห็นว่าขุดเจอด้วยนะครับน่าจะขุดเจอใต้ฐานพระประธานเลยนะครับนี่ครับนี่ครับ สวยงามมากครับสวยงามมาก เดี๋ยวจะถ่ายวนให้ดูครับ ส่วนนะครับส่วน กิจกรรมฝาผนังนั่นก็ จะเป็นชาดกของพระพุทธเจ้านะครับผม เป็นชาดกของพระพุทธเจ้านะครับ แล้วก็ ประวัติความเป็นมานะครับตั้งแต่เริ่มบวชนะครับ อันนี้เป็นเงินเก่านะครับ จะเป็น งาช้างนะครับแต่ว่าไม่ใช่งาช้างจริงนะครับ นี่จะเป็นพระพุทธรูปนะครับเป็นพระรูปไม้นะครับ เป็นองค์อุดมครับ นะครับ เป็นองค์อุดมนะครับผมชื่อว่าองค์อุดมนะครับปิดทองครับ นี่ก็จะเป็นพระพุทธรูปปางต่างๆครับมีพระราหูนะครับ ปาง วัดป่าเลไลครับแก้วปางเลไล ก็ปิดทองแบบ คือดูจากทองก็คือมาจากคณะผู้ศรัทธานะครับมาเยอะนะครับมาไหว้เยอะนะครับ นี่น้องมังกรก็ ยังไปทำบุญอยู่ครับ ก็ยืนไหว้ลูกไหว้หน่อยทุครับทุครับทุนี่ครับ ในน้องมังกรนะครับมาทำบุญนะครับ โอเคครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับผม นะครับพระพุทธ เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับนี่ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวน้องมังกรจะมาปิดทองนะครับ ปิดทอง มีคณะผู้ศรัทธาก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับ เข้ามาเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวถ่ายน้องมังกรนะครับเดี๋ยวน้องมังกรจะมาปิดทองพระพุทธรูปนะครับ เอาลูกปิดองค์ลูก ติดที่ลงนะลูกไป ติดองค์นี้ก่อนไป มาไอพอถือให้มา พอถือให้ก่อนหนูติดทีละแผ่น
มีแค่8เอง
เดี๋ยวแม่ถือช่วยเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาให้ถือต้องก่อนปิดไปก่อนขึ้นหนึ่งแผ่น
หนึ่งแผ่นลูก
เดี๋ยวแม่เอาให้
นี่นะครับ ติดหนึ่งองค์ ครับ ติดองค์ต่อไป ติดองค์ต่อไปลูกมา ทองมาลูก
องค์แล้วใช่ไหม
ไป องค์นี้องค์กลางลูก องค์กลาง โอเค โอเคถูกครับด้วยลูก แผ่นต่อไปลูก องค์ขวามือ ถูกครับด้วยลูก เอาทางนู้นไป องค์นี้แหละองค์นี้แหละ ใช่ใช่ใช่แกะเสร็จแล้วลูก ถูกครับด้วยลูก
ไม่ติดอ่ะ
โอเคเสร็จแล้วได้แล้ว แตะหน้าผากตัวเอง แตะหน้าผากตัวเองแตะหน้าผากตัวเองลูก โอเคมาองค์ต่อไปลูก ไป แตะองค์นี้โอเคลูก ถูกครับ องค์ต่อไปหลวงพ่ออุดม ติดทั้งสององค์เลยลูกสององค์เลย หลวงพ่ออุดม ติดอีกองค์หนึ่งลูก
แต่หลวงพ่อนี้หนูไม่ติด
โอเค ครบยัง1 2 3 4 5 6 7อีกสองอีกสองลูก อีกสองไป ติดทางโน้นไป ติดงาช้างก็ได้เอา ติดงาช้างก็ได้ นี่ จะได้ยิ่งใหญ่เอา ติดงาช้างก็ได้ จะได้คม จะได้คม จะได้ยิ่งใหญ่ ไป
อีกหนึ่งหูไม่ติด
องค์โน้นไปทางโน้นไป ไป ติดบาทลูกติดบาท
ทำไม
จะได้มีกินมีใช้ จะได้ไม่อดไม่อยากไม่ทุกข์ไม่ยากสาธุครับลูก โอเคติดระฆังจะได้ดัง
เอาหนู
ติดระฆังไหมลูกนี่ระฆังใหญ่
ใหญ่ เออระฆังนั่นแหละ
จะได้ดังจะได้ดังติดระฆังจะได้ดัง
วัดทองดัง
น้องมังกรทองบุรีรัมย์เก่งมากเก่งมากทุกครับด้วยทุกครับด้วยทุกครับโอ้ครับโอเคเก่งมาก โอเค
หมดแล้วอ่ะ
โอเค
ยังมีอีกอยู่เนี่ย
จะหมดแล้วอ่ะ
องค์ไหนอีกที่ยังไม่ติด
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับผมสวัสดีครับ อันนี้ช่างครับกำลังปูกระเบื้องโมเสสนะครับ นี่ครับสีทองฮะ อยู่ในอุโบสถ หลวงพ่อใหญ่ครับพระเจ้าใหญ่นะครับผมวัดหงส์ฮะ อยู่อำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม
ตังพุทธังอภิปูชยามะ
ก็จะ โบกปูนให้เต็มก่อนครับ โบกปูนให้เต็ม
อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ
แล้วก็ ปาดให้เป็นร่องนะครับ
พุทธังภะคะวตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เดี๋ยวเรารอชมครับว่า
นะโมตัสสะภะคะวะ
ช่างจะปูแบบไหนนะครับ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แล้วก็ปาดหน้าปูนให้เต็มครับ
อิสวานิจาเมตาภทันตา
เดี๋ยวช่างก็จะปาดหน้าปูนให้เต็มก่อนนะครับผม
อวิจิตจิตาปริตังพนันตุ สัพเพกาเมจรูเปจวิสุปาลตเตจันตาลิเกวิมาเน ทีเประเตจคาเมตรุวนาคาหเนเกหติเกเต ภูมาเทตุเทวาจันตลิเมคาคันธนาคา ติตตาสันติเกธัมเมมาโรจนังสาธโอเมสุนันตุ ธัมมัสสะวนากาโลอายังภทันตา ธัมมัสสะวนากาโลอายังภทันตา ธัมมัสสะวนากาโล อายังภทันตา
นี่ครับช่างก็จะพยายามไล่ปาดปูนครับ
สาธุเด้อเกิดเวลาพระหลานทั้งหลายที่เกิดที่นี่แต่ที่พวกมันก็นี้ น้ำที่สมัยโย เกิดให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หลานขอพยานตนพระหลานในสิ่งศักดิ์สิทธิ์สาธุ องค์พระเจ้าใหญ่ที่ศักดิ์สิทธิ์ ข้าพเจ้า มาขอปฏิญาณตน ต่อหน้าองค์พระเจ้าใหญ่ที่ศักดิ์สิทธิ์ ขอเลิกเหล้า 3 ปี นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป คำสาบาน ของพระเจ้าใหญ่
ใส่บาตรนะครับ เดี๋ยวได้แปะก่อนเดี๋ยวเราก็จะถ่ายมุมมือดูก่อนนะครับ แล้วก็จะปูหมดนี่ครับนะครับปูไปเรื่อยครับนะครับ นี่ ปู อันนี้เข้ามาเลิกเหล้านะมีการเลิกเหล้านะ พระศิวลีกับกุมารทองนะครับ นี่ครับนี่เดี๋ยวช่างจะปูให้ดูนะครับ นี่ครับนี่ช่างเขาจะปูให้ดูครับ อ๋อ
ช่างทำอยู่นี่หลายเดือนแล้วยังจะเนี่ย กี่เดือนแล้วจ๊ะ
ผมเพิ่งมาทำในวันนี้
อ๋อ โอ้ปูตั้งแต่ต้นเลยเนาะ
ปูข้างล่าง